หายคิดถึงประเทศญี่ปุ่นกันได้แล้วครับ วันนี้มาดูคลิปของเชยเชย channel กันนะครับ กับ Japan Thailand ครับ บรรยากาศจำลองของจริงสวยๆอยู่ในกรุงเทพแล้วนะครับ ใครคิดถึงที่ญี่ปุ่นโตเกียว วันนี้อยู่ที่เมืองไทยกันแล้วนะฮะ มาดูคลิปนี้กันครับกับเชยชวนชมครับ วันนี้เราจะพากันไปที่ Harajuku Thailand ครับสำหรับการเดินทางครับ ถ้าวิ่งจากเลียบทางด่วนรามอินทราหรือว่าถนนรามอินทราใช้เวลาประมาณไม่เกิน สี่สิบ นาทีครับ วิ่งเป็นเส้นตรงมาเลยนะครับ ประมาณ สามสิบเจ็ด กิโล Harajuku Thailand อยู่ที่ถนนสุวินทวงศ์ครับ หรือเราเรียกว่าหนองจอกกทมนั่นเองครับ วันนี้พี่เอ๋พามาเที่ยวก่อนนะครับ เขาจะเปิดตัวกันอย่างเป็นทางการก็คือเดือนมีนาคม หกห้า นี้เองครับ เพเชื่อแน่นอนครับว่าบรรยากาศในวันนี้ถ้าเกิดใครได้ดูคลิปจนจบต้องมากันแน่ๆครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดใครคิดถึงญี่ปุ่นจากบริเวณทางเข้านะครับ จะเห็นว่าเป็นโถงใหญ่ให้เห็นบรรยากาศในสไตล์ของความเป็นญี่ปุ่น เริ่มต้นด้วยรถเข็นครับ ถ้าเกิดว่าไปที่เมืองเจแปนนะครับ ตามชานเมืองต่างและนี่คือสัญลักษณ์ของเขาเลยครับ เราจะพบกับคนที่มาถ่ายรูปกันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นชุดกิโมโนยูกาตะ วันนี้เจ้าบิกาโลที่มาโดยพี่เอ๋ก็มาถ่ายด้วยครับโถงนั่นหน้าคือแลนด์มาร์คของที่นี่ครับและจุดแรกที่เราต้องเช็คอินครับ นั่นคือเจ้าหมาน้อยกับเมืองชิบูย่าครับ โซนนี้นอกจากเป็นสัญลักษณ์ของคนรักสัตว์เลี้ยงแล้ว น้องหมาของเราก็ยังสามารถมาเที่ยวมาทำ activity ตรงนี้ได้เช่นกันครับ เดินเข้ามาอีกนิดนึง เราจะไปดูครับว่าบรรยากาศของเมืองโบราณในสไตล์เกียวโตที่มีเรนตลอดแนวเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่สวยงามตลอดแนวที่แบบว่าจุดเช็คอินที่ไหนก็มีนะครับ หมายถึงว่าก็มีนี่คือทุกจุดเลยครับไปดูกันครับ ยกญี่ปุ่นมาไว้ในไทยบรรยากาศนะครับ ตลอดแนวนะ ไม่ว่าจะเป็นดอกซากุระ การวาด paint ในสไตล์ของญี่ปุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพภูเขาไฟฟูจิ ภาพวัด ภาพพระ ภาพบรรยากาศต่างๆ ของเมืองเกียวโต หรือเมืองโตเกียว อยู่ที่นี่ทุกมุมทุกผนังเลยครับ ปิคาโลจะพาเดินนะครับตลอดแนวให้ดูครับว่าบรรยากาศการตกแต่งตลอดแนวของเขาเป็นอย่างไรบ้างสองข้างทางนะครับจะมีช่องว่างในส่วนของที่เป็นทางน้ำนะฮะทางน้ำไหลในสไตล์ของญี่ปุ่นโบราณ ไปดูกันครับตลอดแนวของความเป็นเมืองเกียวโตหรือญี่ปุ่นโบราณที่เราหายากมากครับในการไปเที่ยวที่เมืองญี่ปุ่นวันนี้เขายกมาอยู่ที่หนองจอกมีนบุรีกันแล้วครับ สำหรับการมาเที่ยวที่นี่นะครับมาได้ทุกเพศทุกวัยนะฮะใส่ชุดยูกะตะมาที่นี่หรือว่าจะเป็นชุดกิโมโนก็ได้ครับ มาดูกันครับว่าการตกแต่งในสไตล์ของเมืองเกียวโตตั้งแต่โคมไฟบรรยากาศผนังที่เป็นไม้นะครับวัสดุทุกอย่างเป็นไม้ทั้งหมดตลอดแนววันนี้พี่เอหรือพิกโลจะพาทุกท่านมาดูครับและก็จำลองบรรยากาศที่มีหิมะตกปรอยๆนะฮะบรรยากาศน่าจะเดินตลอดแนวและร่มเย็นครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับจะพบกับภาพเขียนญี่ปุ่นและสาวๆนะครับหนุ่มๆที่ใส่ชุดกิโมโนมีให้เช่าด้วยครับกับบรรยากาศที่นี่ครับกับ Harajuku Thailand ครับ ในช่วงที่เป็นวันหยุดนะครับแนะนำครับควรจะมานะฮะมีการถ่ายรูปและเช็คอินจุดมากมายและ เรามาดูกันครับว่าดนตรีเปิดหมวกเล่นกับปิกโลได้หรือเปล่าได้สิครับมาดูท่าเต้นนะครับผม สำหรับวันหยุดของครอบครัวในช่วงปีใหม่ครับก็อยากให้เพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาชม YouTube กับเชยเชย channel ลองมาเยี่ยมชมครับกับ Harajuku Thailand ตรงนี้นะครับซึ่งถึงแม้จะยังไม่เปิดเป็นทางการแต่ก็เหมาะอย่างยิ่งครับในการมาเช็คอินถ่ายภาพและใส่การถ่ายภาพแบบนี้ก็ทำให้หายคิดถึงญี่ปุ่นไปทีเดียวเหมือนกันนะครับ ก็ดีใจมากๆเลยครับกับการเป็นพิกโลก็มีน้องๆนะครับคุณแม่คุณป้าหรือว่าพี่ๆก็มาถ่ายรูปกันนะฮะทำให้บรรยากาศก็เสริมไปอีกทีนึงว่ามีตัวการ์ตูนญี่ปุ่นมาเที่ยวกับ Harajuku Thailand ครับ การเดินเยี่ยมชมในครั้งนี้พิกโลจะเดินเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับเนื่องจากว่าการจัดรูปแบบของทางเมืองเกียวโตที่จำลองตรงนี้จัดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับและก็จะพาไปดูจุดพิเศษไฮไลท์อีกที่หนึ่งครับที่หลายๆคนมาแล้วจะต้องไปนั่นเองครับ จุดนี้นี่เองครับตลอดแนวนะฮะจะมีเรือปั่น ชั่วโมงละห้าสิบบาทเท่านั้นเองครับ และจุดที่พิเศษมากๆก็คือศาลเจ้าฮาราจูกุครับเป็นศาลเจ้าจำลองที่ทุกคนไม่มาที่นี่ไม่ได้เลยนะครับ ศาลเจ้าแห่งนี้จำเป็นครับเราจะต้องมีการโยนเหรียญและมีการเขียนไม้แผ่นเป็นไม้อธิษฐานครับ มิโคโลจะสาธิตให้ดูนะครับทุกครั้งถ้าเกิดใครเคยไปศาลเจ้าที่ประเทศญี่ปุ่นจะต้องมีขนบธรรมเนียมประเพณีในรูปแบบแบบนี้ครับ อยากได้อะไรก็ขอกันนะครับกับทางศาลเจ้าฮาราจูกุพักร้อนกันมานิดนึงครับเข้ามาที่ห้องแอร์นะฮะห้องนี้นี่เองเป็นห้องที่ขายของที่ระลึกสำหรับนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติครับเป็นของที่ระลึกของสักการะของศักดิ์สิทธิ์นะครับจากทางสถานที่แห่งนี้และยังมีเสื้อผ้านะครับที่เป็นสไตล์ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กเด็กโตผู้ใหญ่มีทุกไซส์เลยครับ และนี่คือรองเท้าครับรองเท้าเกี้ยไม่ได้ขายครับแต่ว่ามีให้ใส่นะครับในการเช่ายืมนะครับในรูปแบบชุดกิโมโนหรือว่ายูกะตะนั่นเองครับ และนี่คือป้ายครับป้ายที่เราจะไปที่ศาลเจ้าฮาราจูกุนั่นเองครับป้ายนี้สวยมากนะครับมีรูปลักษณ์ให้เลือกหลากหลายมีทั้งสามเหลี่ยมวงกลมเขียนภาษาไทยครับพร้อมปากกาและไปสักการะอยากได้พรอะไรนะครับมาขอกันได้ที่นี่เลยครับกับศาลเจ้า Harajuku Thailand ครับ คงได้เวลานะครับออกไปข้างนอกบ้างอีกครั้งหนึ่ง เราจะไปดูครับว่าที่นี่เขามีการขายของที่ระลึกกันหรือเปล่าต้องไปดูกันครับ จุดนี้แนะนำเลยนะครับเป็นจุดที่ต้องเช็คอินอย่างยิ่งครับเนื่องจากว่าการถ่ายรูปจะเป็นเสมือนกับหอคอยของเมืองเกียวโตอยู่ตรงกลางสวยมากครับไม่ว่าจะยืนอยู่มุมซ้ายมุมขวาหรือตรงกลางระหว่างช่องของน้ำนี่สวยจริงๆเลยครับ ด้านซ้ายและด้านขวาของเราจะเห็นไหมครับว่ามีการตกแต่งประดับประดาทั้ง paint รูปทั้งการตกแต่งในสไตล์ของเมืองญี่ปุ่น และปิโกโลก็จะพาไปดูครับว่าเขามีขายของกินของใช้กันหรือเปล่า อ้าวอยู่ตรงนั้นนั่นเอง ตามปิโกโลมาครับ นี่ไงครับร้านนี้นี่เอง สินค้าข้างในทั้งหมดเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดครับนำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งหมดเลย แต่ราคาเป็นบาทไทยครับ ราคาจับต้องได้นะครับ ราคาร้อยกว่าบาทครับ ราคาไม่แพงจนเกินไป ซื้อกลับไปฝากน้องๆหนูๆที่บ้านด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครมาที่นี่แล้ว ฝากมาแวะเยี่ยมชมและซื้อกันครับ อ้าวบิกาโลก็เริ่มเมื่อยแล้วนะครับ ถึงเวลาคงจะต้องกลับกันแล้วล่ะครับ นี่ ก่อนกลับเราก็มีการถ่ายรูปกับแขกที่มาเยี่ยมชมเหมือนกันนะครับ แม่สาวสวยซะด้วยบิกาโลของเรา ครับและนี่คือบรรยากาศของ Harajuku Thailand ครับ ในช่วงนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้ว ก็แนะนำนะครับ ถ้าเกิดยังไม่มี plan ไปต่างจังหวัดมาที่นี่กับความรู้สึกที่ประทับใจและคุ้นเคยกับประเทศญี่ปุ่นที่นี่ครับ แนะนำจริงๆครับต้องมาครับ และที่สำคัญก็คือช่วงนี้เป็นวันหยุดนะครับ มาในวันหยุดก่อนปีใหม่ครับ คนก็จะเยอะประมาณหนึ่ง แต่ได้ภาพสวยๆแน่นอนครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กับเชยเชย channel นะครับ และคอยติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ